สวัสดีครับมาอีกแล้ววันนี้มาเจอกับรายการลุ้นเนื้อนะครับผม อันนี้ผมลุ้นไปลุ้นละประมาณ สองพัน นะ เป็นเนื้อเหมือนยิ้มรับทรัพย์คล้ายๆเหรียญยิ้มรับทรัพย์หลวงพ่อรวยนะครับผมแต่เป็นของหลวงพ่อของหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ลุ้นหน้ากากทองลุ้นเหรียญทองคำนะครับหนักหนึ่งบาทนะครับผมผมลุ้นมาเหรียญละ สองพัน นะแต่ไม่ได้เนื้อทองนะครับแต่ไม่แต่ไม่ได้เหรียญทองคำนะ มาดูกันว่าจะได้เนื้ออะไรนะครับผมจะจะท่วมหรือว่าจะร่วงครับ สี่เหรียญก็แปดพัน แปดพันนะครับลุ้นมาลุ้นละสองพันนะ นี่นะครับ ให้ดูกล่องก่อนนะครับ สร้างมาแค่สี่สิบสี่ลังนะครับสี่สิบสี่ลัง นะฮะสร้างมาแค่อ่าแปดสิบแปดสิอ่าแปดสิบแปดลังละห้าสิบนะครับสร้างมาแค่แปดสิบแปดลังลังละห้าสิบนะครับผมก็คือ อ่าเหรียญหน้าอ่าเหรียญทองคำเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเงินจะเป็นเหรียญเงินจะสี่เหรียญจะมีเหรียญเงินหน้ากากทองคำด้วยนะครับผม นะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าใครได้เหรียญทองคำนะครับผมเลขโค้ดหนึ่งสองแปดแปดสิบแปดนะครับผู้สร้างนะครับรับซื้อคืนหนึ่งแสนบาทนะ นะแต่ผมอันนี้ผมก็ไม่ได้เนื้อทองทองคำหรอกก็ไปลุ้นมาสนุกสนุกนะครับเอามาถ่ายคลิปให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันเนาะ นะครับพระที่เราเล่นก็จะเป็นพระใหม่นะครับผมเพราะว่าเราเราไม่ใช่เซียนพระเนาะเราตามไม่ถึงหรอกที่จะไปเล่นพระเก่าๆนะครับผมเราก็เล่นพระใหม่นะครับแล้วก็เช่ามาให้ดูนะครับผมนี่นะครับเจ้าคุณพัฒน์นะครับรุ่นรวยนะครับทรัพย์เศรษฐีนะครับผมเนี่ย พระราชมงคลนะครับวัชราจารย์นะครับผมหลวงพ่อพัฒน์นะครับจังหวัดนครสวรรค์นะครับนี่ลักษณะเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับเหรียญลูกไข่นะครับผม นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญแบบไหนเนาะนะครับ จะสร้างน้อยนะครับจะสร้างน้อยนะฮะ อืม นี่น่าจะเป็นเหรียญซาตินนะ ซาตินลงยานะครับผม เดี๋ยวเราค่อยแกะให้หมดก่อนนะ โอ้โหนี่สวยครับ ชุบเงินนะครับชอชองอเนื้อชุบเงินนะครับผม โอ้ยเหรียญนี่สวยเหรียญนี่ชอบครับเหรียญนี่ชอบนะครับ อืมลงยาแดงนะครับลงยาแดง อันปาก้านะครับผมอันปาก้าดีหน่อยนะครับรายการรายการก็คืออ่าต่อโค้ด อ่าเนื้อไว้ชัดเจนนะครับเราจะได้ อ่ารู้ว่าเนื้อที่เราได้มาคือเนื้ออะไรนะครับทั้งหมดสี่เหรียญนะครับหมด แปดพัน บาทนะครับเนี่ยสี่เหรียญนะลุ้นมาครับ ก็ตาม ตามความชอบเราอะนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดแต่ละเหรียญเป็นยังไงนะครับผมนี่ผมนึกว่าเป็นเนื้อเงินนะถ้าเนื้อเงินในท่วมเลยนะครับเนี่ย มาดูแต่ละเหรียญกันนะครับ เหรียญแรกนะครับรายการที่สิบห้านะครับ ขออนุญาตแกะเลยนะครับแกะให้ดูนะครับผม นะครับ ชื่อเหรียญนะครับรวย ทรัพย์เศรษฐีนะครับผม นี่นะครับ หน้าตาเหรียญจะเป็นเหรียญรูปไข่นะครับหรือที่เขาเรียกกันว่าเหรียญยิ้มรับทรัพย์คล้ายๆเหรียญหลวงพ่อรวยเลยเห็นไหมครับ นี่นะครับ สร้างออกมาน้อยนะครับผม เดี๋ยวดูหน้าหลวงพ่อครับจมูกร้อยนะครับผม เหรียญสวยนะครับเหรียญปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้แหละฮะเหรียญสร้างมาน้อยนะครับแปดสิบแปดลังนะครับประมาณอ่าลังละลังละห้าลังละ ลังละห้าสิบเหรียญนะครับแปดสิบแปดลัง นะครับลงยาอ่าลงยาฟ้านะครับลงยาน้ำเงินนะขอบแดงนะครับผม ด้านหลังด้านหลังเนื้อนะครับก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท้าวเวสถือกระบองนะครับ นี่นะครับ เนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อ ชนวนนะครับผมชอนอเนาะก็เนื้อชนวนนะครับเลขโค้ดห้าสิบเอ็ดนะครับผมรายละเอียดต้องบอกว่าสวยนะครับเหรียญเนี่ยผมบอกว่าเหรียญเป็นเหรียญสวยมากเป็นเหรียญเหมือนรวยอ่ายิ้มรับทรัพย์ของหลวงพ่อรวยนะครับเป็นบล็อกเหมือนกันนะครับผม แต่เหรียญนี้ก็จะเป็นเหรียญของอ่าหลวงพ่อพัฒน์นะครับจัดสร้างน้อยนะครับผมก็จะมีเหรียญทองคำอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมเป็นทองคำหนักหนึ่งบาทเลยนะ แต่อย่างว่าเนี่ยเราไปลุ้นมาก็ ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับลุ้นละสองพันนะ นี่ครับ เหรียญสวยนะครับลงยาสวยนะครับ เป็นลงยาจีวรนะครับเนี่ยฮะหน้าหลวงพ่อนะครับหน้าหลวงพ่อยิ้มหันข้างนะครับผม เดี๋ยวนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญต่อไปนะครับ เดี๋ยวเอาค่อยใส่นะครับแต่ผมชอบเหรียญเหรียญชุบเงินมากเลยนะเนี่ยเหรียญเนี้ยแต่เดี๋ยวเราดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ ใครอยากจะบูชาใครอยากจะเช่าก็แบ่งปันนะครับผมไม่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 ถึงกับราคาที่ผมนั้นมานะ ก็ก็แบ่งปันให้ได้นะครับผมแบ่งปันให้ได้นะครับนี่เหรียญลงยาแดงนะครับขอบน้ำเงินนะครับผม แต่ละเหรียญสวยนะครับดูครับจมูกร้อยนะครับผมอันนี้ลงยาน้ำเงินคุยพื้นนะครับ เห็นไหมครับ ลงยาน้ำเงินคุยพื้นนะครับคุยพื้นแดงนะครับผม ลงยาจีวรนะครับ เลขโค้ดมีแต่เลขสวยๆนะเพราะว่าเหรียญสร้างมาน้อยนะครับผมนี่ครับ รายละเอียดเหรียญนะครับผม ดูนะครับเหรียญสวยนะครับเหรียญสวยด้านหลังนะครับเนื้อนี้ก็จะเป็นเนื้อ อันปาก้าเพื่อนๆสังเกตไหมครับจะต่อโค้ดโค้ดออ่างนะครับตรงตรงนี้ฮะตรงนี้เห็นไหมครับออ่างเนาะนะครับอันปาก้านะครับผมเลขโค้ด number หกเก้านะครับ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เหรียญทองคำสวยมากนะครับแต่อย่างว่าแหละเราไม่ได้เราก็ไม่รู้จะเอามาถ่ายยังไงนะครับเหรียญทองคำเนาะ เหรียญนี้ดูสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวผมให้ดูเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นลงยาฟ้านะครับผมน่าจะเป็นลงยาฟ้านะ มันออกออกคล้ายๆเขียวนะครับแต่มันก็น่าจะเป็นลงยาฟ้าแหละนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญทรงรูปไข่นะครับผมสวยนะเพื่อนเหรียญจริงนี่สวยมากเลยนะครับเหรียญจริงต้องบอกว่าสวยมากนะฮะ สวยทุกเนื้อนะครับเพราะว่างานเนี่ยต้องบอกว่างานงานงานสวยมากนะครับดูหน้าหลวงพ่อครับ นะครับ ลงยาฟ้าลงยาจีวรขอบแดงนะครับผมนี่ฮะเจ้าคุณพัฒน์นะครับผมลง อักขระเลขยันต์นะครับสวยงามวัดห้วยด้วนนะครับผมจังหวัดนครสวรรค์นะครับการงานตัดขอบต่างๆนะครับผมตัดขอบได้สวยนะ ตัดขอบได้สวยนะครับผม ห่วงเชื่อมนะครับไม่เจาะรูนะครับผมด้านหลังนะครับก็จะเป็นเนื้อนะครับผมชนวนนะครับชอนอเนาะชนวนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนื้อชนวนนะเลข code number เลขแปดตัวเดียวนะครับผมนะครับเลขรวยนะครับเลขแปดนะ นะครับเลขรวยทรัพย์นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับดูท้าวเวสนะครับดูหน้านะครับผมดู เขี้ยวดูกระบองนะครับ ยิ้มรับทรัพย์นะครับผมนี่นะครับ หน้าหลวงพ่อดูจมูกสิครับสวยนะครับเนี่ย ดูรายละเอียดฮะ มาดูเหรียญต่อไปนะครับโอ้โหเหรียญนี้คือเหมือนเนื้อเงินมากครับ ผมที่แรกผมนึกว่าผมได้เนื้อเงินมาโอ้โหถ้าได้เนื้อเงินมาเนี่ยต้องบอกว่า ท่วมท่วมมากครับท่วมมากดูครับ โอ้โหลงยาแดงลงยาน้ำเงินนะครับผมนึกว่าเนื้อเงินตอนแรกดูสิครับ โอ้ลงยาอย่างสวยฮะ ที่ไหนได้ชุบเงินนะครับ ชองอครับเห็นไหมชอช้างงองูชุบเงินนะครับเลขโค้ดแปดศูนย์นะครับ ทีแรกผมนึกว่าเป็นเนื้อเงิน เห็นงองูเนี่ยไม่เห็นชอช้างครับเห็นแต่งองูแรกๆเห็นงองูนะครับเอ้ยนึกว่าเรานึกว่าได้เนื้อเงินบอกโอ้โหถ้าได้เนื้อเงิน ต้องบอกว่าท่วมจัดนะครับ แต่นี้ก็สวยนะครับสวย ดูสิครับเหรียญ งานลงยาไม่เลอะนะครับไม่เลอะขอบไม่ล้นขอบนะครับผม เนี่ยฮะหน้าหลวงพ่อนะครับดูใกล้ๆครับหน้าหลวงพ่อคมจมูกร้อยทุกเหรียญเลยนะครับผมจมูกร้อยทุกเหรียญนะครับลงยาจีวรนะครับ เส้นผมผมหลวงพ่อเกศาหลวงพ่อนะครับผมผมนี่สวยนะครับลงยาน้ำเงินนะครับขอบแดงนะ เหรียญต้องบอกว่าเหรียญสวยนะครับขนาดเราไม่เข้ากล้องนะดูในลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ เหรียญจริงในสวยมากนะครับดูขอบนะฮะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ผู้จัดสร้างน้อยนะครับมีทั้งหมดแปดสิบแปดลังแต่ลังละห้าสิบเหรียญนะ ก็คือเฉลี่ยเนี่ย มันก็ต้องเป็นสี่สิบ สี่สิบสี่ลังหนึ่งร้อยตกแค่ สี่พันสี่ร้อย เหรียญเองนะครับผมทั้งหมดนะครับรวมหน้าเนื้อทองเนื้อเงินต่างๆด้วยนะครับผมก็แค่ สี่พัน กว่าเหรียญเองนะแต่ละเหรียญแต่ละเนื้อเนี่ยก็ทำออกมาน้อยนะครับผมเนี่ย ก็ใครชอบก็เก็บได้นะครับเก็บได้เพราะว่าเป็นเหรียญที่สร้างมาน้อยนะครับเป็นเหรียญที่สร้างมาน้อยแล้วก็ผู้ผู้สร้างเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับผมแต่ผู้สร้างเนี่ยผมไม่มั่นใจผมเดี๋ยวผมไปหารายละเอียดมาให้นะครับผมเพราะเหรียญนี้เพิ่งออกมานะครับ สวยมากครับสวยมากนะครับผม ถ้าใครสนใจก็แบ่งนะครับผมผมลุ้นมา สองพัน เนี่ยยังไงก็ผมแบ่งให้เนี่ย อ่าราคาต่ำกว่าที่ผมลุ้นมาแน่นอนนะครับผม